พี่น้อง จากลูกไปแล้วกับแม่มาแล้วครับพี่น้อง แม่มาดำ ดำยายดำยาย ครับ เอาได้ หมดแล้วหมดแล้ว การแล้วพอ <coughs> อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้หินพุกมาใส่ละสองพวงโอ้พวงหนึ่ง พวงหนึ่งสองดำ แม่ลูกครับ อ่ะบ้านนี้ก็สิเกตย้ายก็ครับนี่มันมีแต่ขี้ตมพี่น้องนั่น หน้าบ้านเป็นตมเนาะ เอาหินพุกมาย้ายพี่น้องนะ ตมเป็นบวกอยู่โอ้ยามฝนตกมานี่ลำบากครับพี่น้อง เอาบ้านนี้ก็ย้าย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 แล้วก็ที่ดีแล้วครับบ้านนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรถไถมาดันกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาเมื่อนี้พอละกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาลงหินครับพี่น้อง สั่งหินมา สั่งหินพุกมาพี่น้องเอามาใส่หน้าบ้านครับ อ่ะไปไปเบิ่งกันเลยครับ ว่าพ่วงหนึ่งเป็นอะไรครับหินพุกสั่งมาพ่วงหนึ่งครับพี่น้อง สั่งมาแล้วก็สิเกตหน้าบ้านนี่แหละครับ ไปไปเบิ่งกันเลยครับ เอาครับพี่น้อง สั่งหินมันลงครับพี่น้องหินพุกหินพุก อ่า ดำลงดำลง อ๋อครับ ลงแล้วดำลงแล้ว เหลือแม่มานี่พี่น้อง โอ้ย ได้กองบักง่ายหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าบ่ดำ อ่ะบานนี้ บานนี้ไปปลดลูกไว้ก่อนแล้วจังสิมาดำแม่บานนี้พี่น้อง อ่ะปลดลูกก่อน